ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมในเกม GTA ViceCity นะครับ เกม GTA ภาคนี้ทุกคนอาจจะเคยเล่นกันหมดแล้วล่ะโอ้โหคิดถึงในวัยเด็ก เกมนี้โอ้โหเล่นเป็นเกมแรกบอกเลยช่วงนั้นติดมากอะ GTA ViceCity อะ นี่ผมจำไอ้รถคันหนึ่งได้ นู่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้โคตรโคตร OP รถคันเนี้ย ผมบอกเลย มันเป็นรถถังที่ OP ที่สุดในเกมแล้ว นี่ถอยครับตำรวจไปเลย มา มามาอ๋อนี่มา เออรถถังหันหัวได้ด้วยนะ โอ้ตอนเด็กผมก็ไม่รู้ว่าหากดอะไรที่ไหนได้กดเลข5กับเลข6เอ้ยเลข4กับเลข5โอ้โหเนี่ยผมบอกเลยเป็นรถถังที่ OP ที่สุดแล้ว ใน GTA ทุกภาคอะ ผมให้คันนี้เป็นที่หนึ่งเลย นี่ทุกคนเคยใช้กันไหมแบบ ถ้ารถถังมันช้าก็เพิ่ม speed อย่างเงี้ย แบบหันหัวรถถังไปข้างหลังอะ แล้วก็ยิงออกมามันจะเพิ่มความไวรถเลยโอ้โห อย่างสุด นี่คือการเปิดคลิป ไปไปไป โอ้โห โอเค โอ้ลงน้ำไปแล้ว โอ้โห เล่นอย่างนี้คิดถึงโอ้โหสมัยก่อนอะผมพูดตรงเลย โอ้ตอนนั้นผมจำได้นะว่าที่ผมเล่นมันเป็น mod ของไอ รู้สึกจะเป็น Need for Speed Underground ภาคที่2นะเป็น Vice City mod อะเออไม่ใช่ตัวแบบนี้อะ คือถ้าอยากได้อารมณ์หนึ่งก็ไปเล่นตัว mod อะ คือแบบจะมีแต่รถเท่ๆอะแล้วเสื้อไอ้เจ้าโทนี่จะเป็นสีแดง โอ้โหแล้วบอกว่าอย่างมัน
You're gonna hear it all day, baby.
เฮ้ยรถอะไร ไม่ <laughs> โบกมือ NPC ภาคนี้เป็นอะไรไม่รู้เวลาเราขับไปใกล้มันชอบโดดใส่ มันจะเป็นน่าจะเป็นบางคนมั้ง เดี๋ยวผมต้องลองก่อน กราฟิก ถ้าเทียบกับเกมยุคนี้ก็คือแบบ ภาพไม่สวยแล้วแต่มันก็มีความเก่าเกมอยู่นะ เออคือมันสนุกอยู่เล่นข้ามเวลาได้เพลินๆเลย
1 hour later.
S E A W A Y เอ้า ใช่ไหม S E เอ้าได้แล้วนี่หว่า ไปแล้วจ้านี่ <laughs> สูตรรถลอยน้ำผมจะพาไปเมืองต่อไปผมบอกเลยเอาเอาเอา เอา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  อื เกม Vice City นี่เห็นเครื่องบินอย่างนั้นคือมันขับไม่ได้นะ ข้างบนนะ เป็นแค่พ็อปเหมือนพ็อปประกอบฉากผมเคยลองอะ แต่ก็จะมีเครื่องบินลำหนึ่งที่ขับได้แล้ว เป็นเครื่องบินชื่อว่าโดโด <laughs> เปล่า มันชื่อว่าโดโด แต่ผมเรียกให้มันน่ารัก <laughs> อุ้ย อุ้ย ควันขึ้น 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 โอ้ เอาได้ไง เฮ้ย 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 เปลี่ยนรถก่อน เดี๋ยวระเบิด ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ อยากขับรถใหญ่ใจต้องนิ่งลงมา ไปแล้ว วาน ถอยไป ไม่ให้แซง โอ้โห ไม่ให้แซงไปกันหมดเลยทีนี้ เฮ้ย ข้างหลังขนเลยวะ น่าจะเป็นปลา เป็นท่าเรือ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเมืองใหญ่กันนะครับ ว่าเมืองใหญ่ในเกม GTA ViceCity นี่จะเป็นยังไง เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นรถลายไฟว่ะ นี่รถลายไฟ เป็นรถแก๊งนะ ไม่แน่ใจขับ เอา รถเกมนี้มันน่ากลัวจังเลย ยังไม่ทำอะไรก็หายไปละ เอ้า อยู่ดีมาโผล่ข้างหลัง ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไฟออกด้านข้างป่าวะ เหมือนจะมีไฟออกด้านข้างอะ เวลาขับอะ นี่มีไฟออกด้านข้างด้วย โคตรเท่อะ ไม่ รถลายไฟ ไฟสมชื่อ ไม่ให้ ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ โอ้โห ฟังเสียงรถ เวลารถจะพัง เอาวะ เอาอะ เอาอะ คุมอยู่ ผมคุมอยู่ ผมบอกแล้ว ผมคุมอยู่ นี่จากประสบการณ์ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ตำรวจมาว่ะ เฮ้ย ตำรวจมาว่ะ ตำรวจเขามาว่ะ ตำรวจ ใจเย็น ใจเย็นสิครับ คุณตำรวจ โอ้โห ช็อปเปอร์ คันนั้นก็ได้วะ เอ้า ไม่ทันอีก เอาปะล่ะ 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 ต่อยไม่โดน เฮ้ย 2 ดาว ชิปละ ชิปละ เออ โดนจับเรียบร้อยฮะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งในเกมนี้นะครับ เราสามารถไปในห้างได้ด้วย นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ ว่าในเกม GTA ViceCity นี้มันมีห้างอยู่ นี่ผมอินดี้ฮะขโมยรถตำรวจมาเลย นี่ห้างชื่อว่าห้างอะไร The North Point Mall หรือว่าเรียกว่า Point Mall สั้นๆก็ได้ ทางเข้าห้าง ทางเข้าห้าง นี่อยู่ทางข้างนี้ โอ้โห อยู่ด้านหลังอะ ดูจะเข้าไปโล่งๆ นี่เป็นไง เข้ามาในห้าง ในห้างนี่ก็จะมีร้านปืน โอ้โห ผมไม่รู้เปิดได้ไง โอ้โห เห็นจากร้านปืน โอ้โห ปืนมีเยอะแยะ เป็นปืนกระดาษ ซื้อจริงมีไม่ถึง10 ดูซื้อจริงมีอยู่แค่เนี้ย เนี่ย มีอยู่แค่เนี้ย เนี่ยหมดแล้ว เห็นปะ มีเสื้อ โอ้โห เสื้อยังเยอะ แต่ซื้อจริงอะไรไม่ได้เลย ห้างคือใหญ่มากนะ คือใหญ่สุดๆเลย ผมอยากให้GTA 5 มีห้างแบบเนี้ย คือถ้ามีมันจะดีมากอะทำให้มันสมจริง แล้วบันไดเลื่อนคือใช้ได้จริงนะ ดู นี่มีร้านเสื้อผ้าด้วยเหรอ โอ้โห มันก็มีบันไดเลื่อน ต่อยกระจกได้ไหม กระจกน่าจะต่อยได้ เอ้า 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 เขาเป็นอะไรของเขาอะ เอ้า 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 ผมเห็นหน้าตำรวจแล้วหวั่นไส้ขอสักทีเลย อุ้ย เดี๋ยวลากไปหาคน โอ้โห เจ็บ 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 เอ้า เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เรียบร้อย เอ้า เอ้า ต่อยกันเองซะแล้ว เอ้า เอา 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 นี่ กระจกตีได้ นี่ นี่จำได้ ชอบตีกระจกเล่น โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ฝาก GTA ViceCity ไว้แค่นี้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผม นี่ ก่อนไปขอปิดฉากด้วย สั่นกระดิ่งแล้ววิ่งหนี ไปแล้วครับ บ๊ายบาย